วันนี้ผมจะพาคุณมาดูเครื่องมือฟรีสำหรับ SEO Specialist กันครับ สวัสดีครับ ผมเจจิรเมธสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูว่าเครื่องมือฟรีสำหรับนักทำ SEO หรือแม้แต่นักทำบทความ SEO เนี่ยเขาสามารถใช้เครื่องมืออะไรบ้างด้วยแบบฟรีนะครับ ฟรีนะครับคราวที่แล้วเราพูดถึง Ubersuggest และก็ตัว Ahrefs ไปแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงตัวฟรีๆกันบ้างดีกว่านะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ มาในส่วนของฝั่งเครื่องมือฟรีของ Google ก่อนนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Google Keyword Planner นะครับ ซึ่ง Google Keyword Planner เนี่ยจะใช้สำหรับคนที่เปิดบัญชีทางฝั่ง Google Ads นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูนะครับ คือเครื่องมือ Keyword Planner ครับ จะอยู่ในเครื่องมือของ Google Ads นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะค้นหานะครับ ก็ให้มาที่มุมนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไป แล้วคุณก็จะเจอมันอยู่ตรง ในส่วนของ Keyword Planner ตรงนี้นะครับ อ่า คุณก็เจอ Keyword Planner นะครับ ให้คุณกดนะครับ เมื่อคุณกดแล้วก็จะมายังหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็จะมี สอง ตัวคือ Discover New Keyword แล้วก็ Get Search Volume and Forecast นะครับ เอ่อ ให้เข้ามาใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็ลอง Search Keyword ที่เราต้องการนะครับ เช่น ขายส่งเสื้อผ้า อ่ะ keyword นี้ละกันนะครับ ทีนี้มันก็จะมีข้อมูลมาให้เรานะครับว่า อ่า โอเค มีขายส่งเสื้อผ้าเนี่ยมี Search Volume เฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มีข้อมูลในส่วนของ เอ่อ ซี พี ซี Bid นะครับ ตัวที่สองก็คือ Google Trend นะครับ Google Trend ในที่นี้จะใช้สำหรับในการที่จะช่วยคุณหาข้อมูลในส่วนของ keyword ว่า เอ๊ะ keyword ไหนมีเทรนอะไรบ้างดีๆนะครับ สมมุติช่วงนี้ผมเอาวันนี้เนี่ยเอา keyword นี้เลยนะครับ keyword ที่มันแนะนำขึ้นมา อย่างเช่น อ่ะ คำว่าตรวจหวย ตรวจหวยเนี่ยเช็คมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วมามีวันที่ สิบหก วันที่ สิบหก ตอน ตอน โอ้ ตอนบ่ายสามด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น part ในส่วนของ part Google Trend นะครับ เครื่องมือตัวที่ตัวต่อมานะครับ อ่า Google Search Console Google Search Console นี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำในฝั่งของ SEO เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการดู Traffic Organic หรือว่า keyword ในบทในเว็บไซต์ของเราเนี่ยติด เอ่อ เป็น keyword อะไรบ้างนะครับ ก็สามารถใช้งานตัว Google Search Console เป็นหลักได้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Google Analytics นะครับ Google Analytics ในที่นี้ก็จะเป็นตัวดูข้อมูลหลังบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ ว่าเว็บไซต์ของเรานั้นเป็นยังไงในส่วนของจริงๆค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Traffic นะครับ Conversion ก็ได้นะครับ หรือจะ gen ให้มันสามารถบอกเป็น อาร์ โอ ไอ หรือว่าจะ Connect ข้อมูล Insight ทุกอย่างนะครับ คือต้องบอกว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเมื่อเชื่อมกับ Google Analytics อะครับ ข้อมูลทุกอย่างนั้นเราสามารถจะดูได้หมด เรียกได้ว่าเป็นตัวเครื่องมือที่คนทำเว็บไซต์เนี่ยจะต้องมีติดตั้งไว้หลังบ้านเว็บไซต์นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัว Google Tag Manager นะครับ ตัวหน้าที่ของมันเลยคือการที่เราจะติดแท็กกับเครื่องมือต่างๆ เหมือนเป็นตัวกลางในการเชื่อมเอ่อแต่ละโปรแกรมเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Analytics Google Ads ตัวเว็บไซต์ของเราหรือ WordPress หรือ Facebook หรือ TikTok คือเราสามารถใช้ Google Tag Manager เนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมได้นะครับ ทีนี้ทางฝั่ง SEO เกี่ยวอะไรนะครับ จริงๆแล้วเราเราสามารถที่จะติด track บางส่วนที่ในการเช็คข้อมูลบางอย่างของฝั่ง SEO ได้นะครับ อย่างถ้าถ้า Advanced มากขึ้นก็ในเรื่องของ Ecotect ในการที่จะตรวจสอบได้ว่ามีคนคลิกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในข้อมูลที่ทางฝั่ง SEO ที่สามารถทำได้นะครับ โอเค ต่อมาก็คือเป็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Rich Result Test นะครับ คือ Google Rich Result Test เนี่ย คือต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตรวจสอบโค้ดของเรานะครับ หรือ ยู อาร์ แอล ของเราว่าเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยรองรับการแสดงผลในแบบในรูปแบบของ Rich Result หรือเปล่านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาเว็บไซต์มาตรวจสอบได้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เรามาตรวจสอบความเร็วบ้างนะครับ ตัวตรวจสอบความเร็วก็จะมีหลักๆอยู่สองตัวนะครับ ก็คือก็คือตัว Page Speed Insight กับตัวที่ชื่อว่า GTmetrix นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะบอกข้อมูลมาให้เราหมดเลยครับว่าอ่าตัวเนี้ยเว็บไซต์นี้เนี่ยยังขาดในเรื่องของอะไรนะครับ อย่างเราต้องเพิ่มเราต้องลดหรือเราต้องปรับใน coding อะไรนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ตรวจ Speed Page นะครับ ก็คือในส่วนของ GTmetrix ตัวนี้นะครับ ซึ่ง GTmetrix ตัวนี้ก็ใช้ในการตรวจสอบวัดคุณภาพเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำมาใช้อ้างอิงได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้ามเรื่อง Page Speed บ้างนะครับ ต่อมาเรามาดูเรามาดูอีกเว็บไซต์หนึ่งครับ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ฟรีแล้วใช้งานค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือเว็บไซต์ Wayback Machine Wayback Machine คืออะไร Wayback Machine ก็คือเว็บไซต์ที่จะช่วยเราย้อนอดีตของเว็บไซต์เหล่านั้นไปดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นแบบไหนนะครับ โดยข้อมูลในที่นี้เนี่ยมันก็จะเก็บมันก็จะดึงมาจากข้อมูลที่มันเคย index ไว้นะครับ อย่างเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่สามารถที่จะช่วยเราย้อนอดีตของเว็บไซต์ในการไปดูข้อมูลเก่าๆได้นะครับ ต่อมามาทางฝั่งของ keyword บ้างนะครับ จริงๆ keyword เนี่ยจะมี สอง แบบก็คือจะเป็นตัวที่เป็นโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝั่ง keyword เนี่ยจะใช้ฝั่งของตัว extension Chrome มากกว่านะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ฟรีไหมจริงๆไม่ฟรีนะครับ แต่ว่าทดลองได้ตัวนี้นะครับ ซึ่งชื่อว่า keyword tool dot io นะครับ เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะให้ไอเดีย keyword ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แต่ว่าราคาก็สูงอยู่ แต่ถ้าจะใช้งานแบบฟรีก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่ากระเป๋าหนัง แล้วก็เลือก Thailand แล้วก็ไทยนะครับ โอเค ภาษาไทย โอเคครับ ก็จะเห็นว่าในที่นี้เนี่ยผมสามารถที่จะเจอไอเดีย keyword ของคำว่ากระเป๋าหนังเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าพูดในมุมความการใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่าตัวตัว Keyword Planner ของ Google ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างให้ไอเดีย keyword ได้ดี แต่ว่าถ้าใช้งานแบบฟรีเนี่ยข้อข้อจำกัดของมันก็คือ มันจะไม่ให้เราเห็นค่าอะไรพวกนี้เลยนะครับ แต่วิธีการก็เช็คได้ครับ เราก็เอาค่าพวกนี้ไปเช็คในโปรแกรมอื่น เช่นตัว Keyword Planner ก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้ดีนะครับ ทีนี้ต่อมาตัวโปรแกรมต่างๆที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นโปรแกรมเสริมสำหรับ extension Chrome นะครับเราเราลองมาดูกันดีกว่าว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ผมเริ่มจากตัวตัวที่ค่อนข้างที่จะได้ประสิทธิภาพในการที่เวลาเราค้นหานะครับ ก็คือตัว SEO Quake Quake นะครับเอ่อมันน่าจะอ่านว่า Quake นะ คือเครื่องมือนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อช่วยเราในเรื่องของการหาไอเดีย keyword นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้เรามาที่ extension เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราหาเครื่องมือที่เราติดตั้งไว้นะครับ เราก็มาดูการใช้งานกันนะครับ ตัว SEO Quake เนี่ยมันก็จะสามารถใช้ในการที่จะเช็คข้อมูลอ่ะหน้า dashboard ได้ครับ อย่างเช่นผมเข้าเว็บไซต์ MyBase นี่นะครับ แล้วก็เรามันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาว่า อ๋อ Google Index อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ มีหลายหน้า ถ้าเป็นค่าของ SEMrush ดึงมาจาก SEMrush มี backlink อยู่ สี่แสน นะครับ มี Bing Index ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลข้อมูลทั่ว ๆ ไปนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานตัวนี้การดูได้อะตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวลอง test การใช้อ่าเราก็มาดูว่ามีการ index in เอ้ยมี internal อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาเช็คได้ว่า internal มาจากไหนนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลภายในนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบก็ลองเล่นดูนะครับว่าสามารถใช้งานยังไงได้บ้าง ตัวต่อมา Uber Suggest นะครับ ในฝั่งของ Uber Suggest นะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งขวา เวลาอย่างเช่นเรา search keyword อะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมาโชว์ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในที่นี้ค่าก็ตรงกับทางฝั่งของ Google Keyword Planner ด้วยนะครับ ก็เราสามารถมาดูตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะดูได้แค่หน้าเดียวนะ ถ้างั้นถ้าคุณจะดูเนี่ยคุณก็แค่เสียตังค์ให้กับทาง Uber Suggest ไปนะครับ ตัวต่อมาที่แนะนำนะครับ ก็คือ Keyword Surfer ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดใช้งานแล้วจะเป็นอย่างไร โอเค เราลองมา refresh อีกรอบนะครับ คุณจะเห็นว่า Keyword Surfer เนี่ยเขาจะบอกด้านบนเลยว่า keyword นี้เนี่ยมี Search Volume เท่าไหร่นะครับ มีเอ่อ ซี พี ซี อันนี้จะเป็นดอลลาร์นะครับขออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จาก keyword คำว่ากระเป๋าหนัง แล้วก็จะจะคล้ายๆกับตัว Uber Suggest คือจะบอกด้านนี้เลยว่ามี keyword อะไรบ้างที่เป็น keyword ไอเดียที่ overlap กับคำว่ากระเป๋าหนังนะครับอ่ะเป็นเครื่องมือฟรีที่ผมค่อนข้างแนะนำนะอ่ะลองมาตัวต่อไปกันเลยนะครับ ผมปิดตัวนี้ก่อน ตัวต่อมาก็คือตัว Ahrefs SEO Toolbar นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง คือ Ahrefs SEO Toolbar ครับใช้สำหรับเช็คในส่วนของเว็บไซต์ในหน้านั้นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเว็บไซต์นี้บ้างนะครับ วัญชดานะครับ ทีนี้วิธีการเราก็มาที่มุมขวานะครับ แล้วเราก็กดตัว Ahrefs SEO Toolbar นะครับ แล้วมันก็จะบอกข้อมูล Insight ที่เป็นสำหรับ on page ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Meta Tag นะครับ แล้วก็ heading ต่างๆนะครับ คือบอกเรามาหมดเลย แล้วก็บอกถึงว่า heading ตอนตอนนี้เนี่ยเป็น heading ที่เท่าไหร่นะครับ ไล่เรียงลงมาอ่าคือตัวหลักๆครับ ตัว heading เนี่ยจะช่วยได้เยอะในการที่เราดูว่าโครงสร้างของหน้าเว็บไซต์นี้เป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาดู metric อื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น part ที่เราสามารถใช้ส่วนของเครื่องมือนี้ในการเช็คได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวฟรีนะครับ แต่ก็สามารถทำได้ดีในการเช็คหน้า on page เหล่านี้ได้นะครับ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า heading map heading map คือตัวนี้นะครับ ตัว heading map ตัวนี้ให้พิมพ์คำนี้ไปนะครับ เป็นตัวที่เอาจริงๆผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ คือสิ่งที่ผมดูเนี่ยผมจะชอบมาดู part ของ heading tag ของในหน้าเพจนั้นๆนะครับว่าเป็นอย่างไร เอ้ย heading map เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายและสะดวกครับ อย่างเช่นเวลาผมเมื่อผมกดอย่างนี้ครับ ผมสามารถที่จะมาดูทางช่องด้านซ้ายได้เลยว่า heading tag เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ number อะไรบ้างนะครับ แล้วผมก็สามารถกดดูได้เลย ซึ่งเอาจริงๆในการจัดโครงสร้างเนี่ยก็ในเรื่องของ heading tag ครับค่อนข้างมีผลต่อโครงสร้าง SEO เหมือนกันนะครับ ก็คือมีผลลัพธ์ค่อนเออมีผลค่อนข้างมากนะครับในการจัดเรียง heading tag ให้มันถูกต้องนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง มีควรมีอันเดียวนะครับ แล้วก็ สอง สาม ควรไล่ไปนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวจะไว้จะค่อยมาแบบแชร์ในมุมของการวาง heading tag ที่ถูกต้องฝั่ง on page นะครับ สรุปนะครับก็สำหรับเครื่องมือที่ใช้งานฟรีเหล่านี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็หลายตัวที่ผมแชร์ในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่สำคัญนะครับ เช่นทางฝั่ง Google นะครับ Google Analytics Google Tag Google เอ่อ Google Ad อะไรเงี้ย Google Search Console เหล่านี้ค่อนข้างสำคัญในการทำสำหรับคนที่ทำ SEO ให้กับเว็บไซต์ให้กับธุรกิจของเราเองนะครับ ส่วนหลายตัวก็เป็นตัว extension Chrome หรือเป็นเครื่องมือเนี่ยก็ลองนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้งานดูได้นะครับ แล้วจะช่วยคุณในการประหยัดค่าใช้จ่ายที่คุณต้องเสียให้กับเครื่องมือ SEO ได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาที่เกี่ยวกับ SEO และธุรกิจแบบนี้นะครับ สามารถที่จะติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม subscribe สำหรับช่องของเราได้นะครับสำหรับรอบหน้าจะมีคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ